วันนี้ก็อยากจะมาตอบว่าเป็นเรื่องจริงครับ เราก็ ผมกับน้องนายก็ได้แยกทางกันตอนนี้ครับ ก็เพิ่งได้ย้ายออกมาจากบ้านนะครับ
ผ่านกันมากี่เดือนแล้วคะ
3 เดือนครับ แต่เพิ่งย้ายออกครับ ในระหว่าง 3 เดือนนี้ก็พยายามที่จะ ปรับจูน พยายามที่จะคุยแก้ในเรื่องปัญหาที่มันมีอะครับ ก็ มาถึงวันหนึ่งก็ตัดสินใจว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องถอยกันคนละก้าวครับ
หลายคนสงสัยถึงสาเหตุอะค่ะสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรอะคะพี่
คือต้องบอกว่าเราคบกันมาก่อนหน้านี้3 ปี แต่งงานกันมา2 ปี คบกันเนี่ยก็ ด้วยความรักนะครับ คือ แต่พอเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้ว อยู่ด้วยกันทุกวัน มันก็จะมีเรื่องของอาจจะ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน หรือว่าอาจจะมีด้วยช่องว่างระหว่างอายุ คือมันก็หลาย ๆ อย่างที่เราก็ พอมันเกิดปัญหามันเป็นปัญหาที่มันสะสม เราก็พยายามที่จะแก้ไขพูดคุยกัน และ3 เดือนนี้ที่ผ่านมา ก็พยายามนะครับที่จะ คุยกันและแก้ไขปัญหา มันก็ไม่ลงตัวสักทีอ่ะมันก็เลย คุยกันว่าถึงเวลาแล้วว่าคนต้อง ถอยกันมาคนละก้าวครับ
แต่ช่วงเวลา3 เดือนที่เราห่างกันนะคะ มีพยายามที่จะแบบประคับประคองให้มันไป
ปรับจูนกันใหม่
รอดไหมอะคะ
ก็พยายามครับ แต่ว่าก็พยายามแต่ก็ อาจจะด้วยผมทำงานหนักด้วย พอหลังจากโควิดเราก็ ผมเองก็ถ่ายละคร3 เรื่อง อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาที่จะเจอกันเท่าไหร่ครับ แต่ก็พยายามครับก็ถึงอยู่ที่บ้านอยู่ด้วยกันก็พยายามที่จะ ดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหม มันไม่ใช่ วันดีคืนดีตัดสินใจปุ๊บปั๊บและเลิกกัน มันก็มีช่วงเวลาที่เราต้องปรับจูนเข้าหากัน ก่อนที่เนี่ย3 เดือนผ่านมา มันถือเป็นข่าวออกมาว่า เราได้แยกทางกันนะครับ
ในการตัดสินใจ
คำว่าแยก
ในการตัดสินใจ เรื่องนี้ค่ะได้พูดคุยกับน้องนายน้องนายว่าไงบ้าง กับการตัดสินใจเลือกทางนี้
ก็เป็นการตัดสินใจ ระหว่างเราทั้งคู่แหละครับ
มันเป็นขอโทษนะคะมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่
ก็มันก็คงหลาย ๆ เรื่องอย่างที่บอกมัน สะสมมาก็พยายามแล้วอะครับ ก็ต้องบอกใจหายเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าอย่างน้องนายมีการโพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัว คนก็
ไปตีความว่าพี่มีคนอื่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะในบางประโยคควรจะตีความแบบไหน
มองว่า ว่าแบบ
คือน้องนายเขาชอบเขียนในพวกคำที่เขาเอามา คืออย่าไปใส่ใจกับตรงนั้นมากเลยครับ เพราะว่า เขาจะชอบใช้คำ เวลาเขาลงโพสต์ต่างๆนะเขาก็จะใช้คำที่แบบที่คนเขาชอบใช้อะครับคำ เขาเรียกว่าคำอะไรอะคำแบบ คำคมคำอะไรประมาณนี้ฮะ
มันมีผลกระทบต่อเราไหมคะสิ่งที่เขาโพสต์เพราะว่าเขาจะพุ่งเป้าว่า
คนเข้าใจผิด
อ๋อ
เฮ้ย
จริงๆผมไม่ได้ใส่ใจกับตรงนั้นมากแต่ถ้าถามเรื่องมือที่3ผมยืนยันตรงนี้ได้เลยครับว่าไม่มีแน่นอน
ทั้งสองฝั่งหรือเปล่าคะ
ก็ทั้งสองฝั่งก็ไม่มีครับคือไม่มีครับ ผมอยู่ ในวงการมา20กว่าปีแล้วหลายๆคนคงรู้จักผมมานานหรืออาจจะเพิ่งมารู้จักผม ตลอดเวลานี้มาที่ผ่านมาผมก็คบกับใครผมก็คบคนเดียวไม่เคยคบซ้อนไม่เคยมีข่าว ไปกุ๊กกิ๊กอะไรกับใคร เพราะฉะนั้น ผมบอกได้เลยครับไม่มีเรื่องมือที่สามครับ
การแยกทางในครั้งนี้ค่ะพี่เคลลี่มันเป็นเด็ดขาดแล้วว่าเราจะแยกทางกันไปเลยหรือว่าตั้งหลักเพื่อที่จะมีโอกาสกลับมาเป็นครอบครัวกันได้อีกอะคะ
ในณ วันนี้ครับก็ได้ตัดสินใจว่าเราแยกทางกันนะครับคือ เราอยู่กันแบบพี่เป็นน้องดีกว่าในเมื่อเรา ปรับจูนเข้าหากันแล้วมันยังจูนเข้าหากันไม่ได้นะครับก็ในวันนี้ต้องขอพูดว่าเราก็คง ต้องใช้ชีวิตแบบเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
การจบกันครั้งเนี้ยจบกันดีไหมหรือว่ามันมีอะไรที่ยังติดค้างในใจกันอยู่ระหว่างเรากับ
อ๋อก็ดีครับก็ได้พูดคุยกันก็ก่อนที่จะตัดสินใจแยกทางก็ได้ไปทานข้าวได้ไปพูดคุยกันนะครับ
น้องนาย
อย่างตอนนี้ก็คือแยกกันอยู่ก็คือแยกบ้านเลยคือพี่เคลลี่เป็นฝ่ายออกมาหรือว่ายังไง
ครับผมเป็นฝ่ายย้ายออกมาครับ
อย่างที่พี่เคยบอกว่าได้ของออกจากเรือนหอนี่คือยังไงครับออกเรือนหอก็คือเรา
เรือนหอเอาคือจริงๆบ้านก็เป็นที่ดินของทางน้องเขาอยู่แล้วแต่ด้วยการสร้างบ้านเราก็ได้ช่วยต่อเติมในการสร้างคือตรงนั้นเราไม่ได้ติดใจอะไรก็คือ <coughs> เราก็ย้ายเราเป็นผู้ชายนะเราก็ย้ายออกมา ข้าวของก็ไม่ได้มีอะไรคือเสื้อผ้ารองเท้าผมครับก็คือของของเราที่เราใช้ที่คงไม่ให้ ไปแบบทิ้งไว้รกเกะกะบ้านนะฮะ
สภาพจิตใจของพี่เคลลี่ตอนนี้มันโอเคขึ้นหรือยังคะหรือว่ายังอยู่ในระยะที่ยังทำใจไม่ได้
ก็ลำบากอยู่อะครับใจหายอะครับก็เพิ่งย้ายออกมาก็ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ ก็ทำใจยากอะครับ
หลังจากออกมาจาก เรือนหอแล้วค่ะจากบ้านเรือนหอแล้วยังมีโอกาสได้ติดต่อหรือพูดคุยกับน้องนายอยู่บ้างไหมคะ
ได้คุยกับคุณแม่ครับ
ทางที่
คือน้องเขาถ่ายละครด้วยช่วงนี้ครับก็เลยไม่
อย่างล่าสุดเหมือนแบบ มีคำสัมภาษณ์ของคุณแม่ว่าแบบเออแค่งอนกันอะไรอย่างเงี้ย
คือคุณแม่เขาก็อยากให้ผมหรือน้องนายพูดดีกว่าครับ
แต่คือทำความเข้าใจกับทางผู้ใหญ่เรียบร้อย
ครับได้คุยตลอดเลยครับตลอดที่ผ่านมาที่ มีปัญหาที่เราพยายามปรับจูนเข้าหากันผมก็ คุยกับคุณแม่เขาทุกวันครับ กลับไปบ้านถ้าเจอคุณแม่ผมก็จะนั่งคุยกับคุณแม่ก่อนจะออกไป ทำงานผมก็จะนั่งคุยทุกวันเลยครับ
จริงๆเสียดายไหมคะเพราะว่าหลายคนมองว่าจริงๆพี่เคลลี่กับน้องนายก็เป็นคู่ที่ค่อนข้างหวานแล้วก็น่ารักมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่ารัก
คือก็ผมจริงจังมากแล้วก็ตั้งใจมากกับการใช้ชีวิตคู่ครั้งนี้นะครับและการแต่งงาน คือเราตัดสินใจแต่งงานเราก็อยากจะอยู่กับคนคนนี้ไป ตลอดชีวิตนะครับก็ มันก็ยากนะครับ
ช่วง 3 เดือนที่ผ่านมามีการย้อนไหมคะย้อนเวย้อนความคิดย้อนความทรงจำดีๆกันไหมคะว่า
แล้ว
มันเกิดอะไร
อ๋อก็มีความทรงจำดีๆทุกวันนะครับ ทุกวันนี้ก็มีอาจจะเบลอๆนิดนึงนะครับมันก็เรื่อง หลายเรื่องนะครับที่ต้อง ที่ผ่านมาที่เราทั้งคู่ก็ต้องมามันเป็นการตัดสินใจที่โอ้โหมันก็เป็นการตัดสินใจใหญ่อะครับ
แล้วทางน้องนายอะคะเราได้มีการสอบถามไหมว่าน้องเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็เป็นห่วงเป็นใยตลอดนะครับ ก็อย่างที่บอกก็รู้ว่าเขาก็ถ่ายละครอยู่ครับก็ได้คุยกับคุณแม่เขาก็เขาถ่ายละครเราก็ไม่อยากไปรบกวน น้องเขาครับ
หลังจากนี้พี่เคลลี่วางชีวิตจะยังไงต่อคะจะ move on ต่อไปไหมจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้ไหมหรือเข็ดกับความรักอยู่อะไรอย่างเงี้ย
มันเพิ่ง ย้ายออกมา <laughs> เพิ่งเกิดเหตุมันก็คงยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยครับ คือผมคิดว่าการแต่งงานครั้งนี้คือมันยังมันยัง ใจหายอยู่อะอย่างที่บอกมัน เราตั้งใจมากอยากจะมีครอบครัวคือ วางไว้ว่าปีนี้แหละ พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ ยากที่จะมาพูดด้วยครับ
ให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างคะให้ดูรู้สึกดีผ่านในแต่ละวันไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เราก็นึกถึงแต่สิ่งดีๆที่ เราสองคนเคยผ่านมาด้วยกันนะครับคือน้องก็เป็นคนน่ารักนะครับคือ เราใช้ชีวิตเรามีเรื่องดีมากกว่าเรื่องแย่ครับ แล้วก็มี เพื่อนฝูงพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นกำลังใจให้เราอะครับคือ แล้วก็ครอบครัวเขาด้วยครับครอบครัวคือพ่อแม่เขาน่ารักมากคือที่ผมตัดสินใจครั้งนี้ที่จะแต่งงานแล้วเข้าไปอยู่ ร่วมกัน คือผมรักพ่อแม่เขามากพ่อแม่เขาเป็นคนดีมาก รักผมเป็นลูกคนหนึ่งผมนั่งคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญกับการใช้ชีวิตคู่ ผมก็รู้สึกต้องขอบคุณนะครับที่ เราได้มีโอกาส ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาครับ
เสียดายไหมคะเพราะว่าความรักครั้งนี้ที่แบบเต็มที่มาก
ให้เสียดายผมไม่ใช่คำว่าเสียดายอ่ะมันเสียใจ <coughs> คงไม่ได้ใช้คำว่าเสียดายอะครับเพราะว่าไม่มีอะไรน่าเสียดายอะครับคือ อย่างที่บอกมันมีเรื่องดีๆมันมีเยอะอะครับ
ยังสามารถพบปะเจอหน้าพูดคุยกันได้ไหมคะกับน้องนาย
ได้สิครับ ก็ก่อนที่จะออกมานี่บอกก็ได้ไปคุยกันได้ทานข้าวกัน ก็เป็นการตัดสินใจร่วมกันนะคือถ้าอยู่ต่อไป เดี๋ยวมันจะมองหน้ากันไม่ติดเดี๋ยวมันคือถอยกันมาก่อนนะครับแล้วก็ ดูซิว่าให้ต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิต อยู่ คนเดียวก่อนนะครับ คือตอนนี้อย่างที่บอกความรักมันก็คงได้แค่เป็น พี่เป็นน้องอะครับ
ก่อนหน้านี้ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันไหม
ไม่ได้จดคือเคยไปเขตแล้วจะไปจดพอไปคุยแล้วผมก็ไปบอกว่าผมถือสัญชาติอเมริกา เขาก็บอกอุ้ยให้ไปคุยกับสถานทูตก่อนมันเรื่องมันจะยุ่งยากนิดนึง พอจะไปคุยกับสถานทูตแล้วมันก็หลังจากนั้นมันเกิดเรื่องโควิดก็เลยไม่ได้ไปสักทีนี่ขนาดพาสปอร์ตผมหมดอายุผมก็ยังไม่ได้ต่อครับแต่มีความตั้งใจที่ จะจดอยู่แล้วครับ แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาส
ยังเป็นห่วงอะไรน้องเขาไหมคะในวันนี้เราอาจจะไม่ได้ดูแลเขาแล้ว
ก็เป็นห่วงก็ หลายเรื่องอะครับคือเรื่องงานเรื่อง การดูแลคือ เอาเป็นว่าอย่างน้อยเรา ได้อยู่บ้านเดียวกันแม้เราจะอาจจะห่างกันมา3 เดือนต้องบอกว่านอนคนละห้องกัน แต่เราก็ได้อยู่ ใกล้ใกล้ตัวเราก็ได้มีอะไรเราก็ยังพอแบบ อ่ะ เราก็อยู่นะมาคุยได้หรือมีอะไรให้เรา ช่วยเหลือเราก็ช่วยได้ แต่วันนี้เราได้ออกมาอยู่คนละที่กันแล้ว มันก็ คิดอยู่ตลอดเวลาครับ
กำลังใจจากคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างครับพี่เคลลี่
ดีครับก็มีแต่คนให้กำลังใจก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่คนเดียวมีร้องไห้มีเสียน้ำตาบ้างไหมคะ
มันก็ต้องมีอะนะมันก็ต้องมีอะฮะ
อยากบอกอะไรกับแฟนๆไหมคะที่เขาก็ยังให้กำลังใจพี่แล้วก็ทั้งคู่เลยอะค่ะ
ก็ ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ใช่แค่ผมคนเดียวก็อยากให้เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วย อย่าไปคิด ไอ้การที่คนสองคนน่ะต้องมาแยกทางกันมัน เป็นเรื่องน่าเสียใจแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ เจ็บทั้งคู่อะครับ ผมก็ไม่อยากให้ บางคนที่ไม่ <coughs> รู้จักเราสองคน ไม่อยากให้ไปคิดไปในแง่ลบหรือไปสนุกกับการคอมเมนต์คำพูดมันก็กระทบกระเทือนถึงจิตใจ แค่นี้มันก็เสียใจ มากแล้วครับ แต่ก็ได้กำลังใจเยอะจากก็แฟนๆด้วยก็มัน ก็เพิ่งเป็นข่าวมา2 วันน่ะเนาะ คือก็ จริงๆผมว่าอย่างที่บอกผมก็มึนๆไม่รู้จะพูดอะไร แต่ก็หลายคนก็ถามไงจริงไม่จริงก็ต้องออกมา แจ้งนะครับว่าก็มันก็เหตุการณ์จริงนะครับ
จะได้ครับถามถึงอายุห่าง22 ปีมันมีผลกับน้องนาย
ก็คงมีด้วยแหละคือตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะมีนะครับคือคนเรา อายุผมว่า ผมไม่ได้มองตรงนี้ต้องบอกว่าการที่ผมไปคบกับคนเด็กกว่าไม่ใช่ว่าผมไปมองว่าโอ๊ยผมต้องคบกับเด็ก มันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฟสคือ โชคชะตาที่ต้องมาเจอกันที่ต้องมาคบกันไม่ได้คิดว่าเฮ้ยผมจะคบกับคนที่อายุน้อยเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งส่วนมากคนที่อายุใกล้เคียงกันเขาก็จะมีแฟนหรือมีลูกแต่งงานกันไปแล้วมันก็ เราก็มีโอกาสที่เจอคนน้อยอะนะเนื่องจากเราก็ทำงาน ที่ผ่านมาผมก็ทำงานเกือบ7 วันมาติดติดกันหลายปี ก็มีโอกาสที่จะเจอคนน้อยอ่ะแล้วคนที่เราเจอในกองถ่ายส่วนมากก็จะเด็กกว่าเรา ถ้าเป็นอายุเท่าเราก็ส่วนมากจะมี ครอบครัวไปแล้วครับ แต่ มันด้วยทั้งอายุและอาจจะด้วย การใช้ชีวิตที่มันต่างกันอย่างผมก็โตมาจากเมืองนอก อาจจะความคิดอะไรหลายๆอย่างที่มัน มีความคิดที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ผมไม่ได้มองว่า ไอ้อายุเป็นหลักมันอย่างที่บอกมันมีปัญหาหลายปัญหาที่มันสะสมมา